เปิดคลิปนาทีบุกบ้านกำนันลี ตัวการใหญ่หนุนเขมรปะทะไทย อึ้งหนักเจอหลักฐานลับ แผนที่ยึดแผ่นดินไทย สืบเนื่องมาจากกรณีที่มีสาวเขมรรายหนึ่งนะคะ เขาออกมาแฉอิทธิพลของกำนันลีค่ะ ว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการป่วนของชาวบ้านชาวเขมรที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วนะคะ เนื่องจากว่าตัวกำนันลีเนี่ยนะคะ และภรรยาของกำนันลีเนี่ยต้องการที่ดินบริเวณดังกล่าวค่ะ จะได้เอาไปขายต่อให้กับคนจีน แล้วก็หวังจะเปลี่ยนพื้นที่ดังกล่าวนี้ไปทำคาสิโนค่ะ หลังจากถูกแฉนะคะ ตัวของกำนันลีเนี่ยค่ะ ก็หนีเข้าไปที่ฝั่งกัมพูชาค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ ยังคงอยู่เป็นเบื้องหลังของการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมชาวเขมร แล้วก็ทหารในพื้นที่ชายแดนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ ล่าสุดนั้นนะคะ ก็มีข้อมูลจากเพจของมังกรซ่อนตัวค่ะ เขาก็ปล่อยคลิปบุกบ้านกำนันลีนะคะ เห็นบรรยากาศสุดหรูหราภายในบ้านค่ะ พร้อมทั้งยังเจอเข้ากับแผนที่ค่ะคุณผู้ชม เป็นแผนที่ซึ่งเป็นหลักฐานนะคะ เกี่ยวกับเขตแดนจำนวนหนึ่งนะคะ แล้วนอกจากนี้ยังเจอเอกสารค่ะ ที่กำนันลีเนี่ยได้รับเกียรติบัตรเป็นภาษาเขมรด้วย แล้วขณะนี้เจ้าหน้าที่ทหารนะคะ ก็ควบคุมบ้านหลังดังกล่าวเอาไว้แล้วนะคะ เพื่อจะได้เข้าไปตรวจสอบต่อไปค่ะ แต่ว่าเราไปชมคลิปกันสักนิดนึงดีกว่าค่ะ
นี่ อันนี้บ้านกำนันคนดังนะครับรื้อไปแล้วเนาะ ที่เป็นข่าวนะครับ อันนี้ที่เรารื้อไป ครับ
จุดนี้เองค่ะคุณผู้ชมที่ชาวกัมพูชาเนี่ยเขาเข้ามายึดครองแล้วก็ปลูกบ้านเรือนนะคะจำนวนหกหลัง รวมไปถึงหลังของกำนันลีด้วยนะคะ ผู้นำชุมชนชาวบ้านเนี่ยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยฝ่ายไทยก็ยึดเอาไว้แล้วทั้งหกหลังนี้นะคะ แล้วก็วางแนวรั้วหีบเพลงป้องกันค่ะ ไม่ให้กัมพูชาเนี่ยเข้ามายึดบ้านคืนนะ แล้วก็รอค่ะ ตอนนี้รอแม่ทัพภาคที่หนึ่งคนใหม่ ที่จะเข้ามาทำงานนะคะ เข้ามากำกับดูแล แล้วก็เตรียมที่จะผลักดันอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หลังคาเรือนนะคะ ออกไปค่ะ ไม่ใช่แค่ หก หลังเท่านั้นนะคะ ก็คือเรียกง่ายๆว่าต้องขยายผลต่อนั่นแหละค่ะ แล้วก็ปักปันเขตแดนอะไรกันให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็อย่างน้อยๆเนี่ยวางแนวรั้วลวดหนามเอาไว้เพื่อป้องกันการลุกล้ำพื้นที่ลุกล้ำอธิปไตยค่ะ